อ้าวรถคันหนึ่งนะพี่ผมซื้อไม่ยากหรอกอย่างคันนี้นะปิดจบไปเมื่อวานนะคุยครึ่งชั่วโมงผมตัดสินใจซื้อเลยซื้อทันทีจ่ายเงินตรงนั้นเลยเพราะอะไรรู้ไหมลองขับแล้วเครื่องเกียร์ดีดูโครงสร้างแล้วเดิม และที่สำคัญมาดูดิ เล่ม เดิมเจ้าของเดิมซื้อเงินสดป้ายแดงมามือเดียวป้ายแดงเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ที่ผมตามหาที่ผมเคยพูดไปคลิปที่แล้วอะว่าสี่ประตูออโต้มาเลยซื้อหมดขอให้รถสวยอย่างเดียวแล้วบางทีนะรถมือสองอะมันมีการใช้งานบ้างมีริ้วรอยบ้างเห็นปะมีรอยเงี้ย พี่ไม่ต้องกังวล นี่แบบเนี้ยมันไม่ชนครับมันเป็นเนี่ยดูดิมันเป็นริ้วรอยการใช้งานครับเดี๋ยวผมมาเก็บเองผมดูอะไรผมดูอะไรรถนี่ผมดูงี้ครับผมดูโครงสร้างผมของเดียวโครงสร้างอย่างเดิมโครงสร้างโครงสร้างให้เดิมอย่างเดียวดูครับเนี่ย ผมดูนี่หลักๆของผม ผมดูโครงสร้าง ดูนะ ผมดูโครงสร้างเนี่ยพวกเนี้ยพวกเบาะเนี่ยมันกำการใช้งานดูดิพี่ไม่ต้องกังวลนะเฮ้ยเดี๋ยวโดนกดราคาไม่เป็นไรครับเราเข้าใจกันว่า รถมือสองพี่จะให้เป็นรถมือหนึ่งเลยมันได้ปะมันไม่ได้มันก็ต้องมีริ้วรอยบ้างใครใช้มาสิบปียี่สิบปีไม่เก็บสีเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้มันก็มีเก็บบ้างแต่ของเนี้ยโครงสร้างเดิมผมดูข้างในเดียวดูนี่ผมดูโครงสร้างเดียวนี่ครับนี่ ผมดูโครงสร้างเนี่ยน็อตไม่อยากให้ขยับเนี่ยเห็นไหม น็อตไม่ขยับเนี่ยแบบเนี้ยจบเนี่ยครับน็อตไม่ขยับแบบเนี้ยจบเนี่ย สภาพเลยครับเลยคานไม่มีเปลี่ยนเกมไทยกระบะไม่เปลี่ยนเนี่ยเช็คบอร์ดศูนย์แล้วไม่มีอุบัติเหตุเนี่ยแล้วที่สำคัญนะถ้าเล่มชำรุดสูญหายขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยหมดราคาเลยนะเนี่ยเราดูแบบนี้พวกริ้วรอยภายนอกเก็บงานเดี๋ยวผมมาเก็บเองแล้วฝั่งคนที่จะมาซื้อรถกับผมมั่งเนี่ยเห็นปะสภาพรถดิบๆบูมบูมดูอย่างนี้นะดูโครงสร้างเดิมบางคนกังวลพี่ขอพูดตรงนี้เลยแล้วกันหุยบูมรถเก็บสีอะน่ากลัวดิ ชนดิไม่เกี่ยวพี่แบบนี้ไม่เก็บได้ไงอะมันก็ต้องเก็บแต่มันชนไหมล่ะพี่มันไม่ได้ชน เห็นปะเดี๋ยวผมเก็บเองนี่รถเก็บสีอะไม่ได้เป็นรถชนนะรถชนอะมันต้องชนเข้าโครงสร้างน็อตขยับโครงสร้างเปลี่ยนคานเปลี่ยนชนเข้าประตูประตูเปลี่ยนชนท้ายท้ายอาร์คเปลี่ยนดูท้ายต่อขออย่างเดียวอาร์คอย่าหายเนี่ยอาร์คพวกเนี้ยอย่าหายไปแค่นั้นพออาร์คอย่าหายไปพอน็อตไม่มีขยับพอเนี่ยอย่างแบบเนี้ยผมบอกเลยนะผมซื้อจริงนะทั่วประเทศนะไม่จำเป็นว่าต้องเข้ามาขายที่ผม หรือไม่จำเป็นว่าจะอยู่ไกลแล้วผมซื้อไม่ได้ผมซื้อรถมือสองทั่วประเทศและย้ำหน่อยว่าสี่ประตูเกียร์ออโต้นะใครมีนะที่กำลังอยากจะขายพี่ลองทักมาหาผมก่อนหรือมีหลักฐานนะว่าเฮ้ยพี่ตีที่นี่มาเนี่ยได้ประมาณนี้แต่พี่อยากได้อีกทำไง เอาอย่างนี้ครับพี่วิ่งตีที่อื่นมาเลยได้ที่ไหนมาเท่าไหร่ไม่รู้เอาหลักฐานให้ผมผมให้เพิ่ม สองหมื่น บาทขอสี่ประตูออโต้ทุกรุ่นยิ่งเป็นปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยยิ่งดีเลยอยากได้อะไรบ้างหลักๆเลยนะโตโยต้ารีโวครับอีซูซุดีแม็กครับไททันครับมาด้าก็เอานะครับฟอร์ดครับ เนี่ยมาได้เลยนะ ยิ่งปีสิบห้าขึ้นปีใหม่ไม่น้อยยิ่งมือเดียวยิ่งชอบเลยรถสวยไม่ต้องกลัวครับสู้ทุกเม็ดเช็ดทุกไม้วันนี้ใครอยากขายรถมือสองอยากขายสี่ประตูเกียร์ออโต้ให้ได้ราคาสูงมาบอยรถบ้านซื้อจริงจ่ายจริงจบจริงซื้อรถมือสองทั่วประเทศไทยรู้จักแล้วจะรักเองครับ